สวัสดีค่ะทุกคนยายดาวจะพาเดินสวนอีกแล้วทุกคนค่ะ ดู4-5 วันเดินครั้งหนึ่ง มาดูค่ะ นี่ โอ้หน้าจอมัวๆเนาะ นี่ค่ะ ต้นนี้ก็เหลือไว้ให้ หลายต้นเหมือนกันหลายลูกเหมือนกันค่ะทุกคนค่ะ นึกจะไม่เหลือซะแล้ว ร่วงได้ร่วงดี มีให้ลุ้นอยู่ทุกคนค่ะไปเดินต่อไปดู ต้นอื่น ต้นนี้ร่วงหมดทุกคน ไม่เหลือสักลูกต้นนี้ ต้นนี้ก็ดกมากเลยนะ 2-3 รุ่นร่วงหมดเลย ไม่เหลือ มาต้นนี้ทุกคน ต้นนี้รู้สึกว่าจะสมบูรณ์กว่าเพื่อนนะคะลูกสวยด้วย นี่ ดูลูกก่อนทุกคนค่ะ ดูลูกก่อน ไม่เป็นเหี่ยวๆเนาะบัดนี้ต้นนั้น ลูกนี้ทำไมเหี่ยวๆเนาะบัดนี้ กิ่งทำไมเหี่ยวเนาะ ใช่กิ่งฉีกแล้วนะลมพัดแรง ใบเหี่ยวทุกคนค่ะ นี่ ได้แต่รุ่นแรกรุ่น2รุ่น3ร่วงหมด อันนี้รุ่น2นี่ค่ะ ลูกงามอยู่เลยเหรอพี่น้อง ลูกสวยนะคะทุกคน ลูกสวยอย่างนี้ราคาดีมากเลย ลมพัดแรงแล้วทีนี้ รู้สึกว่าจะเป็นเหี่ยวเหี่ยว รู้สึกว่าจะเป็นเหี่ยวเหี่ยวคนค่ะ ตัวนี้ลูกสวย แล้วเดินดูอีกหลายๆต้นทุกคนค่ะ หญ้าเยอะเลย มาตัดหญ้าให้วัวจังเลยเนี่ย แล้วต้นนี้เป็นอีกพันหนึ่งทุกคน เป็นลูกกลมแล้วก็ไม่ใหญ่ ใส่ปุ๋ยยังไงก็ไม่ใหญ่ นี่ ต้นนี้เป็นแค่นี้แหละค่ะทุกคน โอ้ยรกมากทุกคนค่ะ ไม่ให้มีงูได้ไงรกขนาดนี้ นี่ค่ะต้นนี้ หน้าจอมัวมัว นี่ค่ะ ต้นนี้ก็ลูกสวยเนาะทุกคนเนาะ ดูค่ะ ลูกสวยเนาะ ก็ใช้ได้นี่ต้นนี้ โอ้ยรกมาก วัวยังไม่เข้าเลยค่ะทุกคนมาปล่อยวัววัววิ่งหนีอ่ะ ได้มีงูมันมีงูด้วย ยายดาวไม่ค่อยอยากเข้าเท่าไหร่นะ ทำงูนี่ค่ะ ลูกสวยมากเลย รอบนี้สวยกว่าทุกรอบนะคะทุกคน เพราะว่าเขาได้กินปุ๋ยถึง ปุ๋ยบำรุงลูกสวยถึง นี่ค่ะ อันนี้รุ่นสองทุกคนนี่รุ่นสองนั่นนี่ เหลือให้รุ่นแรกทุกคน โอ้ยจะพองแล้วสองลูกนั้น ใกล้พองแล้วค่ะ นี่ค่ะ นั่นน่ะ อันนี้รุ่นสุดท้ายมีให้ชมอยู่ทุกคนนั้น <laughs> ไม่ร่วงหมดทีอะ รอบนี้ก็ยังชั่วเนาะคะทุกคนเนาะ ขอบคุณทุกคนที่มาชมนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ